แต่มึงอ่ะไม่มีพลังต่างคนต่างไม่มีพลังที่มันกอดกันเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะมันหนาว มีคนมาบอกว่าเห็นเหี้ยกอดกันสองตัวแล้วเนี่ยทักษิณต้องหนาวแน่ๆดิฉันบอกว่าเอาอะไรมาหนาวคะ นะ คางคกนี่ก็พวกมึงนั่นแหละตั้งให้ สุดท้ายมึงไม่ได้เป็นคางคกขึ้นวอครับมึงเป็นคางคกที่ตกวอ คางคกตกวอยังไงคะตกไปตกมากลายเป็นเหี้ยซะอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่ฉันบอกว่ามึงจะยังมาพูดกันทำไมอีก ถ้ามึงมีคุณประโยชน์จริง การมึงการที่มึงได้ไปออกสื่อช่องนู้นช่องนี้ก็ไม่มีใครให้ราคาสื่อช่องนั้นเหมือนกัน วันนี้ที่มึงไปกอดกันนี่ฉันบอกว่าสลิ่มเนี่ยนะคะก็สลิ่มก็แบบรับมึงไม่ได้ เสื้อแดงก็ไม่เอามึงแล้วสรุปเลยมึงอะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงสรุปเลยมึงก็เลยต้องไหลไปหลอมรวมกันไปวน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 กันอยู่ตามคอหานั่นแหละพวกมึงอะนะคะ ไอ้คางคกมันว่าอย่างนี้ค่ะคือต่อไปคงไม่เรียกคางคกแล้วค่ะนะคะมึงเป็นได้อย่างมากก็แค่ตัวที่ลากไก่ลงไปแดกในน้ำอะค่ะ ถ้าคุณทักษิณสนใจใยดีกับการตาย นับร้อยคนเจ็บนับพัน จะมาจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ได้อย่างไร คุณกล่าวหาเขาว่าเป็นเผด็จการปราบปรามประชาชนสารพัดที่จะกล่าวหา นอกจากนี้ยังหลอกคนเสื้อแดงว่าร้อยวันแรกเนี่ยจะแก้กฎหมายเอาผิด ในคดีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงถ้าคุณทักษิณคิดถึงคนตายจริง คุณทักษิณจะจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ไหม ก็อยากจะถามมึงกลับอะค่ะ ทักษิณเขาไปจัดตั้งรัฐบาลตอนไหน มึงมึงพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่ารัฐบาลตอนนี้ทักษิณเป็นคนจัด ตอนที่มีการจัดตั้งรัฐบาลทักษิณเขายังไม่ได้กลับบ้านเลยควายอะไรกัน วันนี้เนี่ยจะจับมือกันเพื่อล้มทักษิณมึงไม่ต้องไปล้มเขาหรอกค่ะเขาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แล้วถึงที่สุดนะที่ฉันทายนะฮะว่าถ้าถึงที่สุดแล้ว นะถ้าทักษิณก็ถ้าเคารพกับกระบวนการยุติธรรมเขาก็มีทางออก มึงไม่ต้องกลัวเขาหนีแล้วเขาก็จะหนีทำไมเขาคิดเป็น วันนี้เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียน เท่ากับภูมิภาคนี้นะคะเขาไม่ได้เล็กเลยเป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนแปลว่าประธานอาเซียนซึ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนณตอนนี้ปีนี้ ได้ให้ความไว้วางใจคนที่พวกมึงชี้หน้าด่ากันเนี่ยคนในประเทศคนไทยนะคะชี้หน้าด่าเขาสารพัด ดิฉันบอกว่ามึงควรจะภูมิใจที่คนไทยคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำให้ มึงไม่ต้องดีใจไปแล้วค่ะสลิ่มนะคะเพราะว่าพอพูดถึงกอดกันแล้วก็นึกไปถึงเหี้ยสองตัวที่กอดกันเมื่อวันก่อน แล้วสลิ่มเนี่ยก็ดีอกดีใจค่ะดิฉันจะบอกว่ามึงไม่ต้องดีใจละค่ะถ้าไอ้นี่เข้าไปกอดกับคนของมึงเนี่ยนะคะกูรับรองเลยค่ะ นะคะไม่ต้องดีใจค่ะสลิ่ม นะคะมึงไม่ต้องสะใจอะไรทั้งสิ้นเพราะมึงก็ชิบหายเหมือนกันไอ้คนคนนี้เข้าไปที่ไหนชิบหายที่นั่น แล้วรู้ไหมคะว่าทำไมมันกอดกัน คือตั้งแต่เพื่อไทยเป็นรัฐบาลด่ามาตลอดจนกระทั่งทักษิณได้กลับบ้านจนกระทั่งอยู่ชั้นสิบสี่จนกระทั่งออกมาเนี่ย ถ้ามึงมีพลังที่จะจัดการทักษิณได้จริงมึงไม่กอดกันหรอก แล้วถ้ามึงมีพลังเพียงพอวันนี้ทักษิณไม่ได้ไปนั่งพูดหรอกค่ะเรื่องของยาเสพติดอะ แต่มึงอะไม่มีพลังต่างคนต่างไม่มีพลังที่มันกอดกันเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าเพราะอะไรรู้ไหมคะมันหนาว มีคนมาบอกว่าเห็นเหี้ยกอดกันสองตัวแล้วเนี่ยทักษิณต้องหนาวแน่ๆดิฉันบอกว่าเอาอะไรมาหนาวคะ นะมึงต่างหากที่หนาวเพราะมึงกอดกันแน่นขนาดนั้น ถูกต้องไหมคะ เห็นไหมฮะที่มันกอดกันเนี่ยดิฉันถามว่าแล้วมาบอกว่าตอนนี้เป็นคนใหม่แล้วใช่ มึงเป็นคนใหม่แล้ว คือจะบอกว่าเป็นคนใหม่เนี่ยดิฉันบอกว่าไม่ใช่ คือเปลี่ยนจากคางคกไปเป็นเหี้ยซะแล้วตอนนี้ ไม่เชื่อไปดูสิคะคนเขาทำภาพมาเนี่ยนะคะไม่ต้องบรรยายเลย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ฉันบอกว่ามันได้แสดงว่าทำไมรู้ไหมฮะพลังมึงไม่มี มึงจะรวมกันยังไงจะกอดกันจะจูบปากกันยังไงมึงก็เชิญนะคะ ถ้ามึงมีพลังจริงเนี่ยทักษิณวันนี้ไม่ได้มีโอกาสที่จะขึ้นไปพูดอะไรแล้ว แล้วก็บอกว่าเนี่ยมาพูด มึงเป็นใครมาพูดเรื่องยาเสพติดอย่างนู้นอย่างนี้การที่มึงออกมาแบบนี้ทำให้นายกลูกมึงเนี่ยด้อยค่าไปเอง คือระหว่างพ่อกับลูกเขาเนี่ยนะคะใครจะด้อยค่าใครจะขึ้นมาหรือใครจะมีแสงไม่เป็นไรเราเขาพ่อลูกกันมึงไม่ต้องเสือก เอาไว้เวลาที่นะคะมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับพ่อมึงมึงค่อยมาเดือดร้อนอันนี้ก็คือพ่อของนายกนายกเขาทำภารกิจอยู่ต่างประเทศ แล้วดิฉันบอกว่าเอาอะไรมาดูเป็นการด้อยค่า แต่ถ้ามึงคิดอย่างนั้นมึงก็ต้องสำเนียกเอาไว้เลยว่าวันนี้ทักษิณไม่ได้สิ้นมนต์ขลัง มึงต่างหากล่ะคะที่ไม่ขลังต่อไปแล้ว มึงปลุกกระแสอะไรขึ้นบ้าง ทุกครั้งที่พวกมึงออกมาก็คือก็จะมีภาพเหี้ยกอดกันบ้างนะคะก็จะมีภาพอะไรต่ออะไรที่เป็นการตอกย้ำถึงสิ่งที่มึงเคยทำด้วยกันมาเพราะฉะนั้นฉันเคยพูดแล้วนะคะว่าไอ้คำว่าตระบัดสัตว์เนี่ยมันออกมาจากปากไอ้คางคกนี่แหละ แล้วคำว่าคางคกเนี่ยนะคะก็คือเป็นคำที่มันด่ากันในสภา มีคนเคยด่านะคะไอ้คางคกเนี่ยว่ามึงอ่ะเป็นคางคกขึ้นวอ นับจากนั้นมาคนก็เลยให้ฉายาของไอ้เนี่ยนะคะไอ้คนที่แบบว่ามีเมียมีลูกแล้วแม่งจะไปขอเงินคนอื่นมาเลี้ยงเนี่ย คำว่าคางคกคือพวกสลิ่มพวกพันธมิตรพวกเสื้อเหลืองเนี่ยนะคะเป็นคนตั้งให้มัน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็ถูกต้องแล้วค่ะที่มันเปลี่ยนเพราะว่าเปลี่ยนจากคางคกไปเป็นเหี้ยเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่แหละค่ะมีอยู่เท่านี้แหละค่ะมันไม่ได้อะไรเลย เสร็จแล้วเนี่ยนะที่บอกว่า พอมีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะที่มันพูดแบบ อ่าอยากจะอยากจะบอกว่า จะมาพูดทำนองแบบว่าถ้าทักษิณ อ่านึกถึงคนเสียชีวิตหรือเก้าสิบเก้าศพนู่นนี่นั่น จะไม่มีทางที่จะไปจับมือคุณจะให้คนคิดยังไงที่คุณไปจับมือกับพวกนู่นนี่คือคำว่าตระบัดสัตย์คือมึง จำได้ไหมคะว่าหลังจากที่ถูกพักโทษ ออกมาก็ไปกินเลี้ยงกัน แล้วมึงอ่ะขี้ขลาดเพราะมีคนไปพูดคนเสื้อแดงไปเห็นมึงบอกว่าไปเจอกันธรรมดา มีภาพมึงไปไหว้ไปอะไรกันมึงก็บอกว่ามันเป็นเรื่องของเอ่อธรรมดานู่นนี่นั่น มึงตระบัดสัตย์ก่อนที่คนเขาจะนึกถึงคำคำนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าวันนี้มึงก็ตระบัดสัตย์เรียบร้อย เพราะก่อนหน้านี้มึงก็นะคะไหลตระบัดสัตย์ไปไหลรวมกันกับพวกที่ นะคะไหลรวมกันไปกับพวกที่เคยทำลายชาติ เคยทำให้การเมืองไทยเคยทำให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะมันเสียหายมาแล้วเนี่ยนั่นคือผลงานของมึงเหรอคะ ถ้ามึงมีผลงานจริงๆเนี่ยนะมึงต้องทำให้ประชาชนเขาอยู่ดีกินดีดิ สิ่งที่มึงทำก็คือทักษิณอย่างนู้นทักษิณอย่างนี้กูบอกว่าทักษิณไม่ได้อยู่ประเทศไทยมาสิบกว่าปีกูก็ไม่เห็นประเทศมันเจริญขึ้นเลย แล้วคนอย่างพวกมึงที่เคยพาคนออกไปเนี่ยนะคะ มึงพาคนออกไปเพื่อเรียกร้องให้ทักษิณกลับบ้านไม่ใช่เหรอ พอทักษิณได้กลับบ้านแล้วมึงเป็นอะไรหรือถ้าทักษิณกลับบ้านแล้วมึงหาแดกไม่ได้มึงก็บอกมาตรงๆค่ะ นะคะไม่ต้องมาทำเป็นดีไม่ต้องไปทำแบบว่ากูนี่ดีกูนี่แบบว่าโอ้โหยึดมั่นกูนี่แบบโอ้โหเป็นคน นู่นนี่นั่นอย่าไปพูดเลยค่ะอายเขา นะคะ ไอ้คางคกมันว่าอย่างนี้ค่ะคือต่อไปคงไม่เรียกคางคกแล้วค่ะนะคะมึงเป็นได้อย่างมากก็แค่ตัวที่ลากไก่ลงไปแดกในน้ำอะค่ะ ถ้าคุณทักษิณสนใจใยดีกับการตาย นับร้อยคนเจ็บนับพัน จะมาจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ได้อย่างไร คุณกล่าวหาเขาว่าเป็นเผด็จการปราบปรามประชาชนสารพัดที่จะกล่าวหา นอกจากนี้ยังหลอกคนเสื้อแดงว่าร้อยวันแรกเนี่ยจะแก้กฎหมายเอาผิด ในคดีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงถ้าคุณทักษิณคิดถึงคนตายจริง คุณทักษิณจะจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ไหม ก็อยากจะถามมึงกลับอะค่ะ ทักษิณเขาไปจัดตั้งรัฐบาลตอนไหน มึงมึงพูดเนี่ยมันเหมือนกับว่ารัฐบาลตอนนี้ทักษิณเป็นคนจัด ตอนที่มีการจัดตั้งรัฐบาลทักษิณเขายังไม่ได้กลับบ้านเลยควาย และจะบอกเลยนะคะถ้าคุณทักษิณสนใจจะดีกับคนตายนับร้อยคนเจ็บนับพันแล้วมึงสนใจเหรอ ถ้ามึงสนใจนะฮะกับคนที่มึงพาเขาไปตายเนี่ย มึงจะกล้าไปจับมือกับไอ้พวกคนที่เป็นสารตั้งต้นทำให้คนเนี่ยเขาตามมึงออกไปเหรอ มึงต้องไม่ลืมนะว่าประชาชนที่เขาตามมึงออกไปเนี่ย เขาตามมึงออกไปเพราะว่ามึงบอกว่าจะไปเรียกร้องความยุติธรรมให้ทักษิณ เขาตามมึงออกไปเพราะมึงบอกว่าจะช่วยจะช่วยกันไปเรียกร้องให้ทักษิณได้กลับบ้าน ถ้ามึงบอกว่าตามกูมาเถอะเดี๋ยวพอออกมาเสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะไปไหลไปหลอมรวมกับไอ้พวกที่มันเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้ทักษิณต้องโดนนู่นนี่นั่นแล้วทำให้พวกมึงได้ออกมากูถามว่าจะมีใครออกมากับมึงไหม แล้วบอกว่าคุณจะมาจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ได้อย่างไรแล้วทักษิณเขาไปตั้งรัฐบาลนี้ตอนไหน คุณกล่าวหาว่าเขาเป็นเผด็จการแล้วมึงไม่กล่าวหาแล้วมึงขึ้นเวทีด่าเขาแบบมันแผบน่ะ ด่าเขามากมากมากแล้วก็ด่าเขามากี่ปี นะ บอกว่าเขาปราบปรามประชาชน ไปหาว่าไปกล่าวหาว่านอกจากนี้ยังหลอกคนเสื้อแดงว่าร้อยวันแรกจะแก้กฎหมายเอาผิด หลอกอะไรกูเนี่ยเป็นเสื้อแดงกูยังไม่รู้สึกว่าถูกหลอกเลยมึงหลอกกันคนเสื้อแดงมาก่อนด้วยซ้ำไป วันนี้ลืมไปแล้วเหรอว่าตอนนั้นทำไมคนถึงตามมึงออกมา เพราะมึงเป็นประธานนปชที่คนเขาเชื่อมั่นว่ามึงเนี่ยจะช่วยเขาไปเรียกร้องให้ทักษิณได้กลับบ้าน ในในคดีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงถ้าคุณทักษิณคิดคิดถึงคนตายจริงคุณทักษิณจะจัดตั้งรัฐบาลแบบนี้ไหม ในขณะเดียวกันกูถามมึงว่า ในคดีสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงอะ ถ้ามึงคิดถึงคนตายจริงมึงจะไหลไปหลอมรวมกับไอ้พวกที่เป็นสารตั้งต้นทำให้พวกเขาออกมาหรือไม่ คือมึงจะพูดอะไรนะมึงคิดก่อน สุดท้ายคำว่าตระบัดสัตย์คือมึงเป็นคนพูดและมึงเป็นคนทำเอง คางคกนี่ก็พวกมึงนั่นแหละตั้งให้ สุดท้ายมึงไม่ได้เป็นคางคกขึ้นวอครับมึงเป็นคางคกที่ตกวอ คางคกตกวอยังไงคะตกไปตกมากลายเป็นที่ซะอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่ฉันบอกว่ามึงจะยังมาพูดกันทำไมอีก ถ้ามึงมีคุณประโยชน์จริง การมึงการที่มึงจะไปออกสื่อช่องนู้นช่องนี้ก็ไม่มีใครให้ราคาสื่อช่องนั้นเหมือนกัน วันนี้ที่มึงไปกอดกันนี่ฉันบอกว่าสลิ่มเนี่ยนะคะก็สลิ่มก็แบบรับมึงไม่ได้ เสื้อแดงก็ไม่เอามึงแล้วสรุปเลยมึงอะกลับไม่ได้ไปไม่ถึงสรุปเลยมึงก็เลยต้องไหลไปหลอมรวมกันไปวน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 กันอยู่ตามคอหานั่นแหละพวกมึงอะนะ นี่คือคือเป็นอีกเรื่องที่ฉันบอกว่า ทำไมยังคงมีการไปพูดถึงทักษิณหรือไปทำไปไปไปบอกว่าทักษิณนู่นนี่นั่นอีก ต้องไม่ลืมนะคะว่าวันที่มีประชาชนออกไปเนี่ยทักษิณเขาอยู่ประเทศเขาไม่ได้อยู่สุขสบายเลย เขาก็ไปอยู่ต่างประเทศ ไม่ได้กลับบ้าน แล้วมึงเอาอะไรมาบอกว่าเขาจะต้องรับผิดชอบถ้าเขาจะต้องรับผิดชอบ มึงไม่ต้องรับผิดชอบมากกว่าเขาหรือ เออกูงงกับมึง นะคะ ตลกมาก เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าพวกคนพวกนี้นะคะในที่สุดเนี่ย มันก็เปลือยล่อนจ้อนให้เราได้เห็นว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ตัวจริงเสียงจริงหาเลยหรอกค่ะ คือเรียกร้องให้ทักษิณกลับบ้าน แล้วทุกครั้งที่ทักษิณจะได้กลับบ้านก็ไม่ใช่เป็นเพราะพวกมึงเหรอที่ทำให้ทักษิณเนี่ยกลับไม่ได้ หรือเขาดูแล้วไม่ปลอดภัย ปัญหายาเสพติดวันนี้นะดิฉันบอกว่าทักษิณเนี่ยเขาทำ ทำไมวันนี้เขาถึงได้มีแสงมีอะไร เพราะสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นภาพที่ยิ่งใหญ่ให้กับประชาชนและประเทศชาติในขณะที่พวกมึงทำหาอะไรกัน วันนี้เนี่ยจะจับมือกันเพื่อล้มทักษิณมึงไม่ต้องไปล้มเขาหรอกค่ะเขาอายุเจ็ดสิบกว่าแล้ว แล้วถึงที่สุดนะที่ฉันทายนะฮะว่าถ้าถึงที่สุดแล้ว นะถ้าทักษิณก็ถ้าเคารพกับกระบวนการยุติธรรมเขาก็มีทางออก มึงไม่ต้องกลัวเขาหนีแล้วเขาก็จะหนีทำไมเขาคิดเป็น วันนี้เป็นที่ปรึกษาประธานอาเซียน เท่ากับภูมิภาคนี้นะคะเขาไม่ได้เล็กเลยเป็นที่ปรึกษาของประธานอาเซียนแปลว่าประธานอาเซียนซึ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนณตอนนี้ปีนี้ ได้ให้ความไว้วางใจคนที่พวกมึงชี้หน้าด่ากันเนี่ยคนในประเทศคนไทยนะคะชี้หน้าด่าเขาสารพัด ดิฉันบอกว่ามึงควรจะภูมิใจที่คนไทยคนหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะทำให้ นะคะ ผู้นำของประเทศหนึ่งเนี่ยเอาตัวไปเป็นที่ปรึกษา ต่อให้มึงจะเกลียดเขายังไงตรงนี้มึงก็ควรที่จะรู้ได้ว่ามันมีประโยชน์ประชาชนเอ่อประเทศชาติเนี่ยไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้หน้า นะคะ ส่วนนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยส่วนนายกแพทองธารเนี่ยที่ไปประชุมอาเซียนเนี่ย ที่ไปประชุมมาเนี่ยนะคะดิฉันบอกว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวนะในกลุ่มประเทศอาเซียนทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดประเทศ แล้วก็ได้รับการต้อนรับเห็นไหมฮะเขาจับมือกันเนี่ยเขาจะช่วยกันในการที่จะแบบ คือคนไทยเป็นหาอะไรคะ มึงไม่สนใจเรื่องนี้แล้วมึงก็ด่าไปที่เสื้อผ้าหน้าผมเขา มึงโรคจิตอ่ะดิฉันบอกว่าพ่อแม่มึงเลี้ยงมายังไงเนี่ยนะฮะมึงติเขากระทั่งการแสกผม แล้วอุ๊งอิ๊งก็สู้คนค่ะ นายกแพทองธารถูกเอ่อถูกพวกสลิ่มมันแซะบอกว่าแสกผมกลาง วันนี้ก็เลยแสกข้างเลยเป็นยังไงจะแสกกลางแสกข้างดิฉันบอกว่านะคะจะแสกกลางแสกข้างมันคงเหมือนกับไม้หน้าสามตีแสกหน้ามึงหรือไง เขาจะแสกข้างแสกกลางไม่เป็นไรค่ะนะคะมึงอะอย่าเสือก นั่นมันหัวเขา แทนที่จะดีใจแทนที่จะภาคภูมิใจเกลียดก็เอาไว้ก่อนเกลียดส่วนเกลียดแต่อะไรที่มันเป็นหน้าเป็นตาเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ย มึงต้องนึกแล้วมึงต้องภูมิใจ จะมีกี่คนน่ะที่ขึ้นมาแล้วทำได้ขนาดนี้ นะคะดิฉันบอกว่าพวกมึงไปติเขากระทั่งการแจกผม นั่นหมายความว่าอย่างหมายความว่าสติปัญญาของมึงเนี่ยก็มีร่องแค่ที่เห็นเขาแสกผมนั่นแหละ